เกษียณมาแล้วนะครับอยากมีเงิน 11,000 ไปใช้ไปตลอดชีวิตจะทำยังไงนะครับ อันเนี้ยจะต้องเป็นการเตรียมตัวก่อนเกษียณนะครับซึ่ง ใครคิดว่าตัวเองไม่พอใช้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องยายยิ้มนะครับ เรื่องยายยิ้มเนี่ยผมเองก็ไปเจอในนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ เรื่องราวของยายยิ้มเนี่ยเป็นเรื่องของเมื่อปี 53 นะครับอายุประมาณ 80 กว่าปีนะครับ แล้วก็เมื่อปี 65 เนี่ยนะครับยายยิ้มอายุ 97 ปีนะครับ ก็ ถอยลงไป 12 ปีนะครับ12 นะครับตอนนั้นก็น่าจะประมาณ 83 ปีนะครับ ยายยิ้มตอนอายุ 83 ปีเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับแทบไม่ได้ใช้เงินเลยก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายเพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับซึ่ง บอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมคิดว่าไอ้ยายยิ้มเนี่ยน่าจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับที่ ถ้าวันที่เกษียณแล้วเงินไม่พอใช้นะครับเพราะยายยิ้มเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เงินเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูบริบทนะครับเพราะว่ายายยิ้มเนี่ยเขาอาศัยอยู่ ใกล้ป่าใกล้เขานะครับแล้วก็ มีลูกหลานนะครับคอย สนับสนุนสิ่งของนะครับซึ่งยายยิ้มเนี่ยเป็นคนที่กินน้อยใช้น้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างทำประโยชน์นะครับยายยิ้มเนี่ยเขาก็จะ เวลาว่างนะครับก็จะมีไปวัดนะครับแล้วก็ เข้าป่าไปทำฝายไปทำประโยชน์นะครับซึ่งตรงนี้แหละ ก็สำหรับชีวิตใครหลังเกษียณไม่มีอะไรทำนะครับก็ลองดูว่าเอ๊ะเราจะทำประโยชน์ได้อย่างไรเหมือนอย่างยายยิ้มนะครับ ทีนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู จากโจทย์นะครับที่บอกว่าถ้าจะมีเงินเดือนใช้เดือนละ 11,000 ไปตลอดเนี่ยครับ ก็ ถ้าเป็นข้าราชการนะครับข้าราชการเนี่ย บรรจุนะครับ ถ้าจะลาออกนะครับเพื่อให้เกิดสิทธิ์บำนาญเนี่ยนะครับเกิดสิทธิ์บำนาญจะมีอยู่ประมาณ2เคสนะครับ2เคส เคสแรกนะครับก็คือรับราชการให้ได้25 ปีนะครับแล้วก็ ลาออกนะครับหรือปลดออกให้ออกเนี่ยยังไงก็ได้บำนาญนะครับ เคสที่2นะครับก็คือมีเวลาราชการ10 ปีนะครับแต่ไม่ถึง25 ปีเนี่ย แต่ต้องออกด้วยเหตุสูงอายุนะครับนั่นก็คือออกตอนอายุ50 ปีนะครับ50 ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดออกตอนอายุ25 ปีเนี่ยออกตอนไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ขอให้เวลาราชการเกิน25 ปีนะครับ อย่าออกแบบ เสียชีวิตนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าถูกไล่ออกแบบนี้ก็จะไม่ได้บำนาญนะครับเอาละทีนี้ บำนาญเนี่ยตอนนี้กฎหมายนะครับเขาบอกว่าบำนาญนะครับสูตรการคิดบำนาญเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อถ้าบำนาญออกมาแล้วต่ำกว่า 11,000 บาทนะครับซึ่งตัวเนี้ยเพิ่งจะแก้ไขในปี 67 นะครับ67 ว่า บำนาญเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับถ้าเกิดออกมาแล้วต่ำกว่า 11,000 นะครับสมมุติว่าได้ 9,000 บาทนะครับ ให้เติมนะครับส่วนที่ขาดเนี่ยเราเรียกว่าเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญนะครับเงินชคบเติมขึ้นมาให้ครบนะครับจาก 9,000 เนี่ยแสดงว่าจะต้องได้ เงินชคบนะครับ 2,000 บาทนะครับก็จะครบ 11,000 พอดี แต่ถ้านะครับได้บำนาญ 7,000 นะครับ ก็จะได้เงินชคบอีก 4,000 บาทนะครับ ก็จะเติมให้ครบ 11,000 บาทอย่างนี้ไปตลอดนะครับ นะ ทีนี้ ผมก็เลยมานั่งคิดเล่นๆเอ้ย สมมุติว่า นะครับจากการที่ไปดูยายยิ้มมานะครับแล้วก็เป็นยายยิ้มเอฟเฟกต์นะครับผมก็เลยมานั่งคิดเล่นๆว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะอยู่อย่างยายยิ้มนะครับแน่นอนแหละเราจะไป อยู่ในป่าอยู่ในเขามันก็คงไม่ใช่นะครับก็เลยวางแผนว่าเอ้ย เรามีที่ดินนะครับมีบ้านนะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกษียณมาเราก็ยกให้เมียให้ลูกดูแลนะครับเราก็ไม่ไปยุ่งนะครับผมก็เลยคิดเล่นๆว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าวันที่เกษียณออกมาแล้วเนี่ย สมบัติยกให้ลูกนะครับเขาก็จะได้ ดูแลวางแผนว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงทำงานยังไงนะครับซึ่งผมเองมีลูกชาย2คนนะครับถ้าใครไปอยู่ที่อื่นก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครอยู่แถว ที่อยู่ปัจจุบันนะครับกรุงเทพก็อาจจะยกให้คนนั้นนะครับ แล้วก็ยกให้ลูกดูแลแต่ว่าบอกลูกว่า พ่อแม่ขออยู่ไปก่อนนะครับ เขาก็จะได้จัดการเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ บำนาญนะครับยกให้ภรรยานะครับ อันนี้ก็ไปลองคิดดูอย่างบำนาญผมเนี่ยถ้าอยู่ถึงเกษียณก็ได้จะได้ประมาณ 50,000 บาทนะครับ ยกให้ภรรยาส่วนเงินกบข.ทยอยรับเดือนละ 11,000 บาทนะครับกบข.ก็เราต้องมีกบข.อยู่ก้อนหนึ่งนะครับผมเองก็ตั้งใจว่า หลังจากเกษียณนะครับเดือน2เดือนแรกอาจจะถอนสัก 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับเอามาทำคอนเทนต์ว่าเงินเดือนข้าราชการนะครับ มีรายได้มากกว่าเงินเดือนสุดท้ายอีกนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับแต่หลักๆก็คือจะใช้เงินบำนาญประมาณ 11,000 บาทนะครับประมาณนี้ โดยที่ 11,000 บาทเนี่ย ผมก็คิดแล้วว่า เมื่อช่วงเดือนเมษายนนะครับได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ไปดูเนี่ย มีบ้านมีกุฏินะครับ คอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยก็บ้านหลังเล็กๆนะครับอยู่แค่นี้พอนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะแบบนี้นะมี บ้าน เล็กๆนะครับมีก๊อกน้ำ1อันนะครับเอาไว้อาบน้ำซักผ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีอาจจะมีห้องน้ำเล็กๆอยู่ข้างๆนะครับหรือเราก็กลับไปเข้าห้องน้ำในบ้านของเรานะครับ ห้องนอนก็มีน้อยใช้น้อยนะครับมีน้อยเสียน้อยซ่อมน้อยนะครับไม่วุ่นวาย ผมก็เลยมาออกแบบชีวิตว่า นะครับ ถ้า 1 เดือน 30 วันนะครับเราก็ใช้วิธีทานข้าว นะครับ1มื้อนะครับ จากที่ผมไปปฏิบัติธรรมมาเนี่ยเขาทานข้าว1มื้อนะครับ1มื้อเนี่ยตีว่ากินหรูๆเลยมื้อละ200 บาทนะครับ30 วันคูณ200นะครับก็เท่ากับ 6,000 บาทนะครับ นะครับสมมติว่าเรามาสร้างบ้านเล็กๆของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสไปวัดเขาเรียกอะไรนะวัดทานน้ำใสครับสวนโมกของท่านพุทธทาสนะครับ ก็ไปเห็นนะครับตัวอย่างกุฏิที่ท่านพุทธทาสเคยอาศัยอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นเพิงนะครับแล้วก็มี ที่นอนนะครับมีแค่นี้เองนะครับ แต่ผมก็อาจจะต้องดีกว่านี้หน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะมีงูเข้ามาได้นะครับก็ ระมัดระวังนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาคิดเล่นๆนะครับ เรามีบ้านนะครับก็ให้ลูกให้เมียอยู่ไปนะครับเราก็อาจจะมีกุฏิ หรือบ้านหลังเล็กๆน็อกดาวน์นะครับอาศัยอยู่นะครับ ถ้าเกิดเดินขึ้นบันไดเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับบ้าน2ชั้น เราก็อาจจะปลูกเพิงอยู่นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ก็ศึกษาปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทุกเช้าเราก็จะมา ถ้าเป็นพระเนี่ยก็ต้องออกบิณฑบาตนะครับแต่เราเนี่ยมีบำนาญ 11,000 บาทนะครับจากทยอยรับจากกบข.เนี่ย นะครับเราก็ ทานข้าวนะครับมื้อละ200เดือนละ 6,000 นะครับส่วนค่าอื่นๆก็ว่ากันไปเอาให้มันอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะออกงานหรือว่าเราจะไปไหนนะครับก็ให้ภรรยาพาเราไปนะครับแล้วก็ใช้เงินในส่วนที่เป็น เงินบำนาญนะครับ ใช้เงินในส่วนที่เป็นเงินบำนาญที่เราให้เขาไปแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้พูดง่ายๆคือ เราก็จะเหมือนคล้ายๆกับ พระเวสสันดรนะครับพระเวสสันดรนะครับ เราก็เป็นพระเวสสันดร นะครับใช้เงินเดือนละ 11,000 บาทนะครับ และเวลามีเรื่องมีเหตุฉุกเฉินมีออกงานมีสังคมมีอะไรเข้ามาเนี่ย ก็ให้ภรรยานะครับเป็นคนพาเราไปนะครับโดยใช้เงินบำนาญของเรานะครับก็จะเป็นเกราะป้องกันนะครับของเราตรงนี้ นะครับ สุดท้ายถ้าเราตุยนะครับเงินที่เหลือส่วนพวกนี้นะครับก็จะมีเงินกบข.นะครับกบข.ที่เหลืออยู่นะครับส่วนบำนาญก็จะ ไม่มีแล้วก็จะเหลือแค่บำเหน็จตกทอดนะครับบำเหน็จตกทอด นะครับอีกก้อนหนึ่งก็ทิ้งไว้ให้กับลูกให้หลานนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการที่วางเอาไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าถ้าใครได้บำนาญมากหรือน้อยกว่าจะวางแผนกันยังไง เบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้อยากจะจุดประเด็นไว้อย่างหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็คือ วันที่เราเกษียณนะครับบ้านนะครับ เราไม่มีหนี้แล้วนะครับไม่มีหนี้ เนี่ยไม่มีแล้วนะครับปลอดการผ่อนนะครับหรือถ้าเรา มีรถนะครับก็ให้รถภรรยาใช้ไปลูกใช้ไปนะครับเราเองอาจจะไม่ต้องมีรถก็ได้นะครับจะไปไหนเราก็ไป ให้ลูกกับเมียพาไปแบบนี้ก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับผมเองโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ได้เอาไปคุยกับภรรยานะครับภรรยาก็บอกว่าฟังเหมือนดูดีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเห็นถึงความขี้เกียจนะครับขี้เกียจของผมที่ว่าเอ้ยจะมาดูแลบ้านนะครับขี้เกียจจะมาดูแลบ้านขี้เกียจจะมาดูค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่านู่นค่านี่นะครับอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถปฏิบัติธรรมแบบชิวๆเหมือนคนอื่นเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์และมีไอเดียสำหรับทุกท่านว่าเอ้ยเกษียณมาแล้วจะใช้ 11,000 บาทอย่างไร นะครับก็ลองดูนะครับผม